ขยันนะครับผม
ในห้างสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
ทีมสื่อครับ
ทีมสื่อครับเดี๋ยวสัมภาษณ์เลย
นักข่าวมาจากกรุงเทพกทม
มาทีมข่าวที่จากกรุงเทพเดี๋ยวสัมภาษณ์ตรงนั้นเลยนะ
ได้ไม่ก็ไลฟ์ก็นี่ไงถ่ายในห้างไปก่อนไง
ที่กรุงเทพถ่าย ถ่ายนะฮะเดี๋ยวผมสัมภาษณ์เดี่ยวเลยนะ
พาไปชมไปชิมร้านไหนอะไรใน
สวัสดีครับ
ร้าน บ้านคุณยายบ้าบิน นะครับ
ขอบคุณครับผม
อ่ะ
คือลูกชิ้น โอเคครับผมเรือสามลำครับผมเรือสามลำ มา ดูนี่นะ เอากล้องหลักก่อนเรือสามลำจ้า
สามรำนะ
เป็นปกติครับเคลียร์พื้นที่หน่อยข้างหลัง
สามรำ คือยังไง
โอเคครับผมขอบคุณมากนะ
อ่ะไปไหนต่อไหนห้าง
และต่อกันที่ตรงนี้เลยครับเกาลัด
เกาลัดกำนัน
สวัสดีครับ โอ้ยมีบ้านหนึ่งผู้ช่วย
ในห้างประจักษ์ชัยนะครับพาทัวร์
กำนันค่ะ
กำนันเลยเหรอ
ร้านอ่ะ
กำนันเลย
โอ้โห ขอกำนันครับผม
เออใช่หันหน้ากล้อง
เกาลัดกำนันครับผม
ก็
จากจังหวัดไหน โอ้ครับผมอันนี้เป็นผู้ช่วยกำนันโอเคครับผม
อ๋อเป็นลูกน้องเขาแต่มาช่วย โอเค
มา
ใครจะถามว่าเป็นคนที่ไหน
เกาลัดกำนันนึกว่าเกาลัดผู้ใหญ่
พี่ก็บอกว่าเป็นคนที่นี่
อันนี้อะไรอ่ะ
มิส
โมจิครีมชีส
อ๋อ
โมจิครีมชีสในห้าง
นี่นะโอ้โห
โมจิครีมชีส
ครับ
มีทั้งสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่มีทั้ง เงี้ยวไม่ใช่อะไรเนี่ย
แรงมาก
องุ่นหรือเปล่า
องุ่นหรือเปล่า
องุ่นกีวี
ครับผมกีวี
ครับ
กีวีส้ม ที่นี่คือ
ของในห้างของในห้าง
โมจิครีมชีส
ครีมชีสในห้าง
ผลไม้ปั้นสด
อ๋อ นายต้องลองชิมนี่ น่าทานมากครับอยากให้มาครับถ้าไม่รู้นะตอนนี้รีบมาเลย
อันนี้ รอบๆก่อนนะเราจะอยู่ด้วยกัน7 วันจนท่านรำคาญ
อ่า
พูดจนหูฉีกกันอยู่แถวนี้